ปลายคิ้วมันดูเปิด แล้วก็ริ้วเล็กๆกับมันแลดูแบบตื้น แล้วก็ดูฟู
ก็มันเป็นจิ๊ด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 แล้วพอจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดปุ๊บมันหดปุ๊บมันเหมือนสลักการเย็บไปแล้ว
เย็บไปเรียบร้อย
ใช่
มีความรู้สึกว่ามันต่างมากเลยว่ามันถูกยกขึ้นจริงๆ ทุกคนลองดู
เฮ้ยหน้าเล็กลงมันมีความเข้ารูปขึ้น แล้วก็มีความกระชับ
คือเป็นเครื่องแรกๆในการสายยกกระชับของ อาร์ เอฟ เลยในการสลาย fat โดยที่ไม่มีเข็มครั้งทำแล้วอยู่ได้นาน ก็จะเป็นตัวนี้แหละ
โอเคอยู่เดี๋ยวจิ๊ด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 มันคือเย็บนี่ อันนี้เขาต้มสุกสุกแล้วมันหดไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงถึงขนาดนี้นะฮะก็รู้สึกว่าหน้าเริ่มยกกระชับมากยิ่งขึ้น
หน้ามันไม่ได้เล็กเหมือนเราไปฉีดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีด ใช่แต่ว่ามันมีความเข้ารูปขึ้น
ดี ดีคิดว่าแบบนี่เป็นการทำครั้งแรกที่เออ work อะทุกคน คือเห็นเลยว่าแบบริ้วเล็กๆกับมันหายไปมันชอบนะ มันดูแบบสดใสขึ้นอะมันดูตามันเออเปิดขึ้นริ้วรอยเล็ก ๆ มันดูหายไง มันก็เลยดูแบบดูเด็กขึ้นไงตอนเนี้ย